อ่าครับผมสวัสดีครับเจอ วันนี้มาเจอกับกบดำนะครับ อีกเช่นเคยนะครับผม เจอกบดำก็หลังจาก แอวเหนือนะครับหนึ่งอาทิตย์ ก็วันนี้มาเยี่ยม สำนักกระต่ายทองออฟโรดนะครับ ซึ่ง ได้ข่าวว่ามีช้างเผือกนะฮะ อยู่หนึ่งเชือกนะครับเพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆ นะครับก็ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูว่าช้างเผือกตัวเนี้ย มันคือช้างเผือกพันธุ์อะไรนะครับ <laughs> นะครับก็ วันนี้ผมแวะมากระต่ายทองนะครับเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ คลายคลายเหงาคลายเหงานะครับ เอาไปดูกันครับ นี่ครับช้างเผือกนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผมคันนี้เพิ่งจะก่อร่างสร้างตัว อ่ะเดี๋ยวคุยกับช่างเบียร์ดีกว่านะครับสวัสดีช่างเบียร์
สวัสดีครับผม
ครับอ่าเดี๋ยวน้าถามหน่อยนี่ต้องบอกว่าช่างเบียร์นี่เป็นหลานนะผมเนี่ยเป็นน้า <laughs> เห็นตั้งแต่เล็กๆครับ ตอนนี้เป็นช่างใหญ่ไปแล้วก็วันนี้ ลูกพี่ไม่อยู่
ครับ
นารุธไม่อยู่
ครับไปซื้อของข้างนอกครับ
อ่าพอดีผมได้ข่าวนะครับเพื่อนๆผมได้ข่าวว่ามีช้างเผือกมาหนึ่งเชือก นี่ครับเผือกไหม
ครับ
อ่านี่เผือกเลยนะเนี่ยแต่มันไม่ใช่สีไม่ใช่สีเผือกนะสีอะไรวะ
สี
ไข่ไก่ไหม
ใช่ครับสีไข่ไก่ครับ
อ่าแต่ต้องบอกว่าคันนี้เท่าที่ผมรู้ข้อมูลนะครับจากช่างเบียร์เนี่ย ต้องบอกว่าคันนี้ ทำ เจ้าของเขาเขาวางคอนเซปต์เองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าแล้วเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างเบียร์
คือทำหน้าที่ประกอบครับช่วงล่างทั้งหมดครับทั้งวางเครื่องด้วยครับ
อ่า ก็คือง่ายๆรถเนี่ยเขามาเป็นเขามาอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
คือเอามาให้เราจัด ช่วงล่างใหม่
ใช่ครับ
การวางโครงวางเครื่องใหม่แต่ตัวรถเนี่ยไอ้เพือกประเภทเนี่ยเขาตัดเนี่ยอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆดูนะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวมันเป็นรุ่นอะไรฮีโร่อะไรนะ
ไทยรักฮีโร่ครับ
เดี๋ยวดูครับเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูทีละจุดนะครับ อ่าเป็นจะเป็นอ่ารหัสมันอยู่ไหนอ่ะ มืดมองไม่เห็นเนาะ วาย เอ็น อะไร ห้าหกหรือว่า
แอล เอ็น ห้าหกครับ
อ่า แอล เอ็น ห้าหก นะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล เอ็น ห้าหก นะครับ จะเป็นตัว ให้เพื่อนๆดูนะครับ จะเป็นตัวแคปนะ เห็นไหม จะเป็นตัวแคปนะครับ เพราะตัวนี้มันจะมีเป็นสี่ประตูก็มีเนาะ
ใช่ครับ
อ่า เป็นสี่ประตูก็มีนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแคป แคปก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึง นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จะมีน้อยแต่ก็ก็หาได้อยู่ อ่า คันนี้ ถ้าคนชอบไม่ชอบสี่ประตูนะ ถือว่าคันนี้เอามาทำก็ก็เด่นนะ
ใช่ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์นะ แล้วก็ คือที่บอกว่าช้างเผือกอะรถรถตัวนี้มันเป็นรถ พอลามาทำอย่างนี้มันสวยอะเนาะ
ครับผม
เออ แล้วมันแบบโหแม่งแบบมองดูแบบ เราจะเนี่ยอย่างคันนี้คันนี้ทำถือว่าทำได้สวยมากนะเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงสี นะฮะเนี่ยลงสีเนี่ย แล้วก็จะมีการตีโป่งหลังนะครับ เห็นไหม จริงๆคันนี้มันจะยาวนะฮะ แต่คันนี้เบียร์ อ่าเท่าที่น้าดูเนี่ยเขาตัดตูดใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า ตัดตูดยังไงอ่ะตัดหมายความว่าไม่ได้ตัดคัสซี
ตัดกระซีได้ครับ
ตัดด้วยเหรอ
ครับ
อ่าดูหน่อยพาดูหน่อยเดี๋ยวให้ดูดูให้ดูอย่างประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยตามไปดูอย่างอื่น อ๋อ ก็คือคัสซีเนี่ยตัดออกเยอะไหมเบียร์โหพอดีนี่เลยนี่พอดีตรงเตงเลยนี่
ใช่ครับ
อ๋อพอดีตรงเตงเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ อืมก็ว่าแล้วมันมันสั้นปกติรถรุ่นนี้มันจะไม่สั้นนะ มาดูไกลๆนะครับ เห็นไหมพื้นที่มันแคบหน่อยสั้น ตัวจริงบอกเลยว่าตัวจริงสวยมากครับแต่มองในกล้องมันอาจจะมองมองแบบ เหมือนมันกุ้นๆนะจริงๆมันมันลงตัว อ่ะครับก็เดี๋ยวจะมาถามรายละเอียดช่างเบียร์ว่า เราเริ่มจาก ตัวรถนี่เขามีมาอยู่แล้ว
ครับ
สีเสือท้ายเรียบร้อยแต่ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าสีตัวเนี้ย
ครับ
เฮ้ยมันก็ขึ้นเว้ยเฮ้ยมันเป็นสีระเบิดด้วยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ใช่ไหมเบียร์
ใช่ครับ
อ่า
เป็นสีระเบิดครับ
สีระเบิด แล้วต้องบอกว่างานสีเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าของเอาไปทำอู่ไหนนะ ถือว่าแม่งเนียนมากเลยเท่าที่ผมมองนะ งานสีเนียนมากแล้ว และน้าดูนะเบียร์น้าว่ามัน มันน่าจะหลายตังค์ในการทำสีอะนะเพราะงอเขาเก็บหมดเลย
ครับครับ
โอเคครับตัวรถก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาถามเบียร์ว่าเราช่วงล่างเราทำการอะไรบ้างคันนี้เขาเลือกเป็นแหนบหรือว่าไง
ใช่ครับเป็นแหนบครับ
อ๋อเลือกเป็นแหนบเลยโดยที่เจ้าของเลือกเอง
ครับ ครับ
อ่าโอเคครับ เรามาดูช่วงล่างก่อนนะเพื่อนๆนะ ว่า ช่างเบียร์เขากับช่างรุดเขาจัดอะไรบ้างนะครับอ่ะเริ่มจาก เรา ทำการสร้างเต้าก่อนใช่ไหมเบียร์
ใช่ครับผม
อ่า ให้เบียร์ชี้ อ่าเดี๋ยวให้เบียร์ชี้นะครับเราเริ่มจากการทำเต้าใช่ไหมเบียร์
ใช่ครับทำคันหน้าก่อนครับ
อ่า อืมอืม
สร้างคันหน้าขึ้นมาก่อน
อ่า
แล้วก็มาสร้างเต้าคานแล้วก็ สร้างหูหลังครับ
อ๋อไอตัวนี้ตัวนี้เขา อ๋อตัวนี้เราไม่ได้แบบใช้ร้อยคัสซีใช่ไหม
ครับ
เราใช้เป็นตรงเต็งหลัก
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแหนบอ่ะแหนบก็ คือคันนี้ concept ต้องการความสูงเยอะไหมเบียร์
ไม่ไม่เยอะครับ
สังเกตจากตัวรถไม่สูงมากอ่ะดูดูจากข้างหลังนะครับ ก็ก็กำลังสวยเนาะอืม แล้วอะไรไงเบียร์แล้วคาเราเลือกใช้ของอะไร
ใช้คานเป็นของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับ
อ๋อคาน วี เอ็กซ์ เลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอ่า และที่สำคัญคันนี้ถ้าที่ผมรู้มาเนี่ยหัวใจใหญ่มากครับ เลือกใช้แบบหัวใจใหญ่เลยอะอันเนี้ย <laughs> คานมีอะไรบ้างอะเบียร์หมายความว่าคานมีอาวุธไหมคันนี้
มีครับตัวนี้จะเป็น
อ่าเพื่อนๆดูนะครับ
ดิฟ ดิฟหน้าหลังครับ
อ๋อเป็นคาน diff lock ใช่ไหม
ใช่ครับดิฟล็อกหน้าหลังเลยครับ
เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็น เป็น arm เขาเรียกเต้าหน้านะครับเต้าหน้าเต้าหลังนะเป็นแหนบนะครับ ไปดู อ๋อเราใช้เราใช้สูตรนี้ใช่ไหมเบียร์
ครับ
สูตรพวกนี้เราใช้แบบไม่ใช่ร้อยร้อยใต้นี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
อ๋อมาเป็นชุดของมันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ครับก็พวกนี้ก็จะมาเป็นชุดนะครับเพื่อนๆช่างเขาก็ ทำการจับให้ได้สูงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ แต่ตอนนี้มองงานแล้วก็น่าจะ ก็เหลือเก็บรายละเอียดให้เบียร์เนาะน้ามองดูเนี่ย
ใช่ครับ
อืมเหลือเก็บรายละเอียดนะครับเพื่อนๆ แล้วคานี่ไปทำสีไหม powder ไหม
ทำครับ
ทำใช่ไหม
พ่นพ่น powder ครับ
อ๋อ ก็ ซุ้มโช้คก็จะเลือกใช้เป็นเต้าเต้าแบบนี้นะครับแสดงว่าเป็นโช้คสะดือดิ
ใช่ครับ เป็นสะดือครับ
แล้วโช้คนี่เราเราจัดให้หรือว่าเจ้าของเขาจัดเอง
เจ้าของก็จัดมาให้ครับ
อ๋อครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นสะดือนะเพื่อนๆ ไม่ใช่เป็นเป็นหูนะเป็นเป็นหูล่างเงี้ยไม่ใช่นะ ก็ข้างหลังก็จะเลือกใช้เป็นตรงเต็งหลังนะครับ ลักษณะนี้นะ โอเคครับก็จับประมาณนี้ ต้องบอกว่าคันนี้ที่น้าชอบนะชอบสีครับ แล้วก็ดูโป่ง สีได้ลงตัวมากเลยอะ เนาะ ดูโป่งครับเพื่อนๆเห็นไหม แล้วสีได้ลงตัวมากเลย อ่ะโอเคครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเบียร์คันนี้
ตอนนี้ประมาณ
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
มันเหลืออะไรอะตอนนี้เหลืออะไร
เหลือเหลือประกอบพวกระบบเบรกแล้วก็ท่อน้ำครับ
อ๋อ
เพราะหม้อน้ำเอาไว้หลังครับ
โอ้และที่ที่สำคัญตัวนี้ที่น้ารู้มานี่ เด็ดมากหม้อน้ำเด็ดมาก เดี๋ยวเราค่อยดูหัวใจนะเพื่อนๆเราดูรอบข้างรอบนอกไปก่อนนะครับก็จะมี แหนบที่ใช้ของอะไรเบียร์
ใช้ของไอรอนแมนครับ
อ๋อแหนบไอรอนเออแหนบไอรอนมันมันไม่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ
ครับ
แสดงคันนี้ไม่เน้นสูงแน่เลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออมามองดูนะ ก็ ด้านล่างก็จะมีการทำแท่นเกียร์ใช่ไหมเบียร์
ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยรายละเอียดอ่าพวกเกียร์พวกเครื่องนะครับเดี๋ยวเราดูรอบรอบรอบ ภายนอกมันไปก่อนนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้เจ้าของเขาจัดจัดอุปกรณ์มาเองหมดเลย
ใช่ครับ
อ่าแต่น้ามั่นใจว่ายางไม่ใช่เบอร์นี้แน่เลย หรือหรือใช้เบอร์นี้
ครับนั่นน่าจะใหญ่ขึ้นครับ
น่าจะใหญ่กว่านี้เนาะ
ครับ
โอ้ดูปลายท่อเพื่อนกี่นิ้ววะเนี่ย
สามนิ้วครับ
อืม แล้วก็เพื่อนๆดูครับ ดูโป่งหลังเขานะ เห็นไหม อ่าสวยอ่ะเห็นป่ะ ครับมาดูด้านหลัง อ่ามีสัตว์ที่สีแดงขึ้นนี่หว่าเลย โอ้โห สีทำเนี้ยบมาก ผมว่าสีนี้หลายตังเลยมองแล้วเนี่ย เก็บละเอียดอ๋อนี่โช้คที่ไปที่เจ้าของเขาจัดมาเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อลามาด้านะครับโช้คเจ้าของเขาจัดมาเองนะ อืมโอเคครับ เรามาดู หลังก็ วี เอ็กซ์ ใช่ไหมเบียร์
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ diff lock เหมือนกัน
ใช่ครับ
คันนี้เขาเลือกเล่นเฟืองอะไรไม่รู้ สิบสิบ
เฟืองเฟืองเฟืองเดิมอยู่ครับเป็นเฟืองสิบครับ
เฟืองเดิมสิบนะอ๋อ โอเคครับก็หลังก็จะประมาณนี้ก็จะไม่มีตรงเตงสองชั้น นะครับ ก็เป็นคาน วี เอ็กซ์ นะฮะ อันนี้ผมให้เพื่อนๆดูนะครับดูช้างเผือกก็คือว่าผมว่าคันนี้ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันเรียบร้อยผมมันมันน่าจะเป็นรถอะไรที่ ที่ลงตัวและสวยมาก ทางนี้ต้องทำแบบออกแนวแบบ ดิบๆนะเบียร์เนาะเขาเรียกอะไร
ครับ
พวกกันชนนี่ไม่ต้องยื่นมากนะ
ครับ
แห้งๆเงี้ยนะ
ครับ
เออ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเครื่องละกันอ่ะผมให้ดูให้เพื่อนๆดูงานสีที่เขาไปเก็บมาเนี่ยเจ้านี้นะดูภายใน โอ้นี่บุนี่ด้วยว่ะเบียร์
ใช่ครับ
โอ้โหนี่บุเก็บเสียงเก็บอะไร
เก็บภายในหมดเลยครับ
โอ้งานสีเนียนมากเว้ย เอาคร่าวๆนะครับผมประมาณงานสีแบบนี้ต้องมีหลักสามสี่หมื่นอัพอะ ถึงห้าหมื่นอะ อ่าตอนนี้เรามาดูหัวใจนะครับเพื่อนๆเรามาดูหัวใจนะครับเรารู้ช่วงล่างแล้วนะ ไอ้เพื่อวาง แหนบก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ช่างเบียร์เปิดหัวใจดูหน่อยนี่นี่เห็นกำลังทำเลยทำอะไรเบียร์เนี่ย
นี้ท่อท่อน้ำครับ
ท่อน้ำหมายความว่า
ท่อน้ำที่จะเดินเดินไปไปข้างหลังครับ
อ๋อแสดงอันนี้ว่าเอาท่อน้ำวางหลังดิ
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ยแสดงว่าต้องชุดใหญ่แน่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับขุมกำลังนี่มันอะไรเอ่ยให้ช่างเบียร์เปิดให้ดู โอ้โห ใหญ่โตแท้เนาะ มันไม่ใหญ่อย่างเงี้ย <laughs> อาเบียร์เครื่องอะไรวะ
เครื่อง สิบสี่ บี ครับผม
โอ้โห ชุดใหญ่เลย อ๋อนี่นี่นี่ก็คือเจ้าของเขาก็จัดหาเอง
ครับ
อ่าครับเพื่อนๆดูนะครับ สิบสี่ บี อ๋อจากการมองแล้วเนี่ย เอาอินเตอร์วางหน้าหม้อน้ำไว้หลังแน่นอนเนาะ
ครับ
อ่า และที่เด็ดที่เด็ดคันนี้ผมเห็นแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ไอ้ตัวนี้จะเป็น สิบสี่ บี ใช่ไหม
ครับ
แล้วโบอ่ะ
โบ
ของของอะไรเบียร์
ใช้เป็นของโฮเซตครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆดูโบครับ อ่ะถึงข้างล่างนะมองเห็นไหม ลูกใหญ่มากดูมือผมครับดูมือกับโบดิ โบแม่งใหญ่กว่ามืออะ ลูกเท่าหัว โป่งเบลเลอร์เลยแพ็กเกจแยก เออเดี๋ยวถ้าถ้าที่น้ามองเนี่ยคันนี้มันมันวางลงไปโดยพอดีต้องแปลงอะไรไหมเบียร์ตัวเครื่องเนี่ยต้องทำอะไรเพิ่มไหมในการวาง หมายความว่า
ก็มี
มี
มีเว้าคัสซีนิดหน่อยครับเพราะว่าติดไดครับติดไดสตาร์ท
ตรงไหนวะ
นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ
อ๋อเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมีการเว้านะครับ ตรงเดี๋ยวครับ เพราะว่ามันติดไดสตาร์ทนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับด้านล่างเนี่ย เขาจะเว้าคัสซีหน่อยอ๋อนิดเดียวนี่
ครับ
อ่า ใหญ่มาก สิบสี่ วี นี่มีกี่สูบวะ เครื่องกี่สูบเอ้ยกี่กี่ซีซี สี่พันสอง
ไม่ ไม่แน่ใจว่า สี่พันหรือสี่พันสองครับ
สี่พันสองอ่าประมาณประมาณ ไอ้ตรงนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนแต่น่าจะประมาณนี้แหละสี่พันสี่พันสอง
ครับ
โอ้ยตาย แรงตายเลย โอ้แสดงว่าเจ้าของก็ เจ้าของน่าจะได้รถอยู่นะเนี่ยมองแล้วนะ
ครับ
อ่ารู้คอนเซ็ปต์รถมาเลยอะเกียร์ใช้เกียร์อะไรเบียร์
ใช้เป็นเกียร์ โตต้า เค แซด ครับ
อ๋อ เอาของ เค แซด ลง
ใช่ครับ
อ๋อเออไม่มีไม่มีมอเตอร์เนาะ
ครับ
เออเออแล้วมันมันรองรับได้เลยเบียร์
ได้ครับ
กับเครื่อง สี่พันสอง เนี่ยไหวใช่ไหม
ไหวครับไหวอยู่แล้วครับ
อืม โอเคครับนี่ก็เป็นเกียร์ เค แซด จะไม่มมันจะไม่มีมอเตอร์เตะนะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆเพื่อนๆได้ดูตอนมันเสร็จทีหนึ่งนะครับ ก็จะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเครื่อง สิบสี่ บี นะ สิบสี่ บี ลากเฟืองเดิมสบายอยู่แล้วเบียร์เนาะ
ครับ
กับยางใหญ่ๆนะ ครับแต่บอกเลยว่าตัวจริงรถมันสวยมาก มันลงตัวนะครับ แต่ได้จะข่าวได้ข่าวมาว่าเจ้าของเขาทำเป็นกันจนหน้าก็จะออกดิบๆหน่อยเนาะ
ครับ
เห็นเขาพูดอยู่ เห็นว่าจะดิบๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกอย่างที่ผมชอบนะครับตอนนี้ตอนแรกผมมาผมตกใจมากเลย ดูหม้อน้ำเพื่อนๆ แต่เบียร์ยกมาดิ ไอ้ช่างเบียร์ยกมาให้เห็นไหม
เนี่ย
โอ้ไม่หนักด้วย วางเลยวางเลยนะจะถ่าย เพื่อนๆเห็นไหม ดูหม้อน้ำเขาดิ นี่นะครับยาวประมาณน่าจะเมตร เมตรสิบได้ไหมเบียร์
ได้ครับเมตรสิบได้เลยครับ
และที่สำ ที่แม่งเด่นเลยนี่ผมว่า ดูครับเพื่อนๆดูมันกว้างดิ มันกี่นิ้วเนี่ยเบียร์ ฮะ
เข้า เข้าของหกล้อสิบล้อได้เลยครับ
เออมันใหญ่มากเลยอะความกว้างมันอะดูดิ โอ้ ดูครับ พัดลมวอลโว่สองตัว เห็นไหม หนึ่งสองนะครับสองตัวเห็นไหม โอ้โหน้ำมันโดนมากเลยว่ะ แต่อย่างว่าเครื่องมันใหญ่เนาะ
ครับ
มันก็ต้องเอาเอาแบบให้จบเลยทีเดียวเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า อ๋อตอนนี้เบียร์กำลังตอนนี้ก็กำลังไล่เรื่องท่อน้ำต่างๆอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เห็นไหมครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับไอ้ช้างเผือกตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเบียร์ถ้ามันยังไง ใกล้เสร็จเงี้ยอย่าลืมให้นรุตโทรหานะนะ
ครับได้ครับ
อ่าแล้ว อ่าเดี๋ยวจะมามาตามงานให้เพื่อนๆดูอีกทีว่า อ่าเจ้าของเนี่ย เขาจะลงยางตัวไหนนะครับแต่ตอนนี้ผมมั่นใจว่ายางตัวนี้น่าจะแบบแค่ทับๆไปใช่ไหม
ครับ
อ่ายังไม่ได้ไม่ได้ใส่จริงนะครับ ก็ แล้วก็จะดูด้วยว่าเจ้าของเขาใช้วินอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมีมี concept อย่างวิน เขาแต่เขาวางอย่างว่าเขาใช้อะไร
น่า
ยังไม่แน่
น่าจะเป็น ไอซินหัวโหนกครับ
อ๋อครับ ก็ รถตัวนี้แม่งก็จริงๆแล้วมัน ถ้าไม่ติดว่ามัน มันก็ดูดีนะเว้ยเบียร์
ครับ
นะ น้ำมองมันก็มันก็เท่ดีเหมือนกันนะไอ้สี่ประตูไอ้แคปแบบเนี้ย และที่สำคัญมันไม่ยาวนะครับเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวถ้าเขาทำกันชนแบบไม่ยื่นท้ายไม่ยื่นแม่งสั้นมากเลย นะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับเฮ้ยได้ข่าวไปแข่งงานซูเป็นไงบ้างเบียร์
ครับ
เป็นไงงานซูเป็นไงถามช่างเบียร์หน่อย
ก็ สนุกดีครับ
ได้อะไรมาบ้างไหม
ได้ที่หนึ่งครับมี วินมีแข้ง
อ่า
ถังแข้งน้ำมันแล้วก็ มีเชือกผ้าครับ
อ๋อได้ของรางวัลมา
ครับ
อ๋อเสียดายนะไม่ได้ไป นะครับผมไม่ได้ไปถ่ายนะงานซู อยากไปอยู่แต่ก็ไม่ได้ไปนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาให้ดู ให้ดู ว่าประมาณนี้นะครับจริงๆรถคันนี้ก็ทำมาสัก ระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ประมาณสองอาทิตย์ได้ไหม สองสามอาทิตย์ได้ไหม
สอง ได้ครับ
อ่าแต่ว่าผมไม่ได้เข้ามาถ่ายนะครับพอดีไม่ว่างวันนี้พอดีผมเอารถมาให้เบียร์มัน ทำกองให้หน่อยหนึ่งก็เลย เข้ามาถ่ายนะครับ ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ถ้าท่านใด สนใจนะครับอยากจะ สร้างรถประมาณนี้ก็สามารถโทรสอบถาม กระต่ายทองได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ช่างรถไว้ให้นะครับอ่า ก็ดูเขาเรียกดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
อ่าใครที่ชอบนะครับสามารถที่จะเอา มันไม่สงวนกันนะครับรูปแบบเนี้ยเพื่อนๆสามารถเอาไปเขาเรียกอะไร เอาไปปั้นรถตัวเองได้นะ
ครับได้ครับ
ถ้าคนที่ชอบอะครับ ก็ดูแล้วก็เอาเอา เออเราชอบแบบนี้ไงเราก็สามารถที่จะเอาแบบเนี้ยไป ไปสร้างสรรค์รถตัวเองได้นะครับ ก็คลิปนี้กบดำ คงจบแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้กบดำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวผมคลิปไอเขาเรียกอะไร คลิปเหนือเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามจะ ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับยังมีหลาย อี พี นะแต่ตอนนี้ดูรถไปก่อนขัดไปก่อนขั้นไปก่อนขั้นไปก่อน โอเคครับสวัสดีครับเบียร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ